สวัสดีค่ะ น้องนีน่า เด็กหญิงพรทิพย์ประดับคำ หมายเลขสมาชิก 700117 ค่ะ จากชมรมเยาวชนคนเก่ง ภายใต้สมาคมวิชาชีพ ผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทยค่ะ ตอนนี้หนูกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนขจรเกียรติศึกษาจังหวัดภูเก็ตค่ะ วันนี้น้องนีน่ามีวิธีการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 ต่อตนเองและสังคมมาแนะนำให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ เพราะในช่วงนี้ไวรัสโควิด-19 และลอก 3 ก็แพร่กระจายได้ง่ายมากๆเลยนะคะ น้องนีน่าเลยมีวิธีการป้องกันดังนี้ค่ะ 1. ล้างมือบ่อยๆ โดยใช้สบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ 2. เว้นระยะห่างทุกครั้งที่ออกจากบ้าน 3. ควรสวมใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ 4. ไม่สัมผัสตา จมูก หรือปากเลยนะคะ 5. หากมีไข้ ไอ และหายใจลำบาก ให้ไปพบแพทย์เลยนะคะ 6. กินร้อนช้อนกลางอยู่เสมอ และวันนี้น้องนีน่ายังมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ หน้ากากอนามัย ป้องกันไม่ให้ผู้สวมแพร่กระจายไวรัสไปยังผู้อื่น อย่างไรก็ตามนะคะ หน้ากากอนามัยเพียงอย่างเดียวก็ไม่สามารถป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้ ก็ควรเว้นระยะห่าง ทำความสะอาดมือบ่อยๆ รวมถึงปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่นะคะ สุดท้ายนี้น้องนีน่าอยากฝากไปถึงทางบ้านนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะคะ ด้วยความรักและห่วงใยจากน้องนีน่าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย